สวัสดีช่วงสายค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเดินเล่นนิดนึงค่ะ วันนี้เราตื่นสายนะคะ ไม่ได้เข้าสวนค่ะ ก็อยากจะพามาอัปเดตสวนของแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าลงต้นไม้ใหม่นะคะ ฤดูหน้าฝนนะคะของปีนี้นะคะ ก็ลงไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ทยอยลงก็เลยอยากจะพามาอัปเดตด้วยนะคะ เผื่อหลายคนอยากเดินดูสวนชิลๆนะคะ เพราะว่าทำสวนเมื่อวานนะคะ คือเหนื่อยมากๆ ก็พรวนดินจนแขนปวดเลยนะคะ วันนี้ก็เลยนอนพักตื่นสายค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มเดินจากสวนในระเบียงก่อนนะคะ ตอนนี้ต้นหูกระจงแดงของแม่นะคะ ก็สูงมากๆเลยค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ให้อ่าให้ใบสีแดงนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็ตอนแรกเขาดูแหว่งด้วยนะคะ แล้วก็หันมาให้เขาดูแบบว่ามีใบทุกฝั่งแล้วนะคะ ตอนแรกมันจะมีอยู่แค่ฝั่งเดียวนะคะ หันมาก็ตอนนี้เหมือนมีใบทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ในสวนในระเบียงของแม่นะคะ ค่อนข้างจะใส่ดอกไม้ไม้ใบนะคะ มีสีสันนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีต้นเกล็ดแก้วนะคะ ต้นใบนาคหลายๆต้นนะคะ ก็เผื่อเป็นไอเดียสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะปลูกต้นไม้ที่แบบว่าไม่มีพื้นดินก็ปลูกบนกระเบื้องนะคะ ในกระถางก็วางเล่นได้นะคะ แต่นี่ค่ะ ก่อนที่จะเดินไปนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ อันนี้นะคะเป็นเก้าอี้สำหรับไว้ถอนวัชพืชของแม่ค่ะ มันเป็นเก้าอี้ที่แบบว่าสั่งมาจากออนไลน์นะคะ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ บางทีแม่เขาอยากออกมานั่งแบบว่าถอนหญ้าเองนะคะ นี่ ก็งั้นเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยละกัน ก็ฝั่งนี้จะมีต้นเข็มขาวนะคะ โตขึ้นมากเลยค่ะ ก็ใครที่ทันดูวิดีโอตอนเราซื้อมานะคะ ต้นเขาเล็กๆอยู่เลยนะคะ ก็หมดดอกไปหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะมีดอกชุดใหม่มาค่ะ นี่ค่ะ เขาเป็นเข็มสีขาวนะคะ ก็หลายคนบอกแล้วว่ารากเขาแบบว่าดุมากนะคะ ก็เลยปลูกลงกระถางนะคะ มาฝั่งนี้ด้านข้างจะเป็นต้นสนนะคะ แล้วก็ ต้นสนไหม ไม่ใช่สิ เออโกศลเนาะ เออเดี๋ยวลืมตลอดเลยต้นโกศลนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้น Sky Pencil ค่ะ น่าจะไม่ได้รดน้ำหลายวันแล้วใบเริ่มดูแบบว่า แห้งๆนิดนึง แล้วก็มันจะมีช่วงที่เขาใบร่วงด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะจะออกมาตรงๆเลยค่ะ สวย ด้านบนก็จะเป็น ต้นพวงครามออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้กำลังมีแต่ใบอยู่ค่ะ ยังไม่มีดอกเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างบ้านตรงนี้นะคะ จะมีต้น ส้มหลอดด่างแคระนะคะ แล้วก็จะมีต้นเวอร์เอ้ยไม่ใช่เวอร์บีนาช่วงนี้ติดเวอร์บีนา <laughs> จะมีต้นบานไม่รู้โรยญี่ปุ่นค่ะ นี่ตอนนี้เริ่มจะโรยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาตัดแต่งแล้วแหละ เพราะว่าเมล็ดเขาก็ร่วงเต็มเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะปล่อยให้เขาเมล็ดร่วงแบบว่าโดนแบบว่าไปไหลไปลงที่ดินแล้วร่วงขึ้นมาก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปแบบว่าเก็บมาปลูกต่อนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะมีต้น โคเลียสนะคะ หรือว่าฤาษีผสมนะคะ อันนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะคะ ผ่านมาเดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดือนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือสภาพเริ่มไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวอาจจะตัดแต่งแล้วก็ย้ายออกไปนะคะ แล้วก็หาต้นอื่นมาปลูกนะคะ แล้วก็กระถางนี้เหมือนกันตั้งแต่กุมภาแล้วนะคะ จะเอาต้นเข็มสามสีมาลงนะคะ ยังไม่มีเวลาปลูกเลยค่ะ ก็เลยเอาวางไว้ก่อนนะคะ ก็คือจะได้จำได้ว่ามันต้องมาปลูกแล้ววางไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้วยังไม่มีเวลาปลูกเลยค่ะ แล้วก็ในกระถางสีฟ้าตรงนี้นะคะ อันนี้ตอนนี้เรายืนหลบแดดอยู่นะเลยยืนฝั่งนี้ กระถางสีฟ้าสองกระถางนะคะ จะมีต้นสนมังกรอยู่นะคะ ซึ่งเขาโตได้แบบเหมือนต้นข้างหลังเลยนะคะ ข้างหลังก็สนมังกรนะคะ ด้านล่างจะมีต้นผีเสื้อนะคะ ตอนนี้เขาหมดดอกไปอยู่นะคะ ก็ต้องคอยเล็มแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ให้ดอกใหม่ออกมานะคะ สนมังกรก็ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะ มีฉากหลังเป็นต้นโกสนนะคะ ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะมีต้นดอนย่านะคะ และข้างล่างจะเป็นหนวดปลาปลาดุกแคระนะคะ นี่ค่ะ ต้นปลูกในกระถางก็ต้นเล็กๆนะคะ ดอกเขาน่ารักมากเลย สีขาวนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ตรงหน้าประตูจะเป็นต้นมุจรินนะคะ ตอนนี้เพิ่งหมดดอกไปเหมือนกัน ดอกเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ เมื่อกี้เห็นมีดอกหนึ่งเนี่ยค่ะ ชมพูประมาณแบบนี้นะคะ น่ารักมาก อาทิตย์ที่แล้วดอกขึ้นเต็มเลย น่าจะหมดไปละ แล้วก็ร่วงไปแล้วนะคะ โอเค ต่อมาเดินลงไปดูข้างล่างดีกว่า วันนี้เดินชิลๆนิดนึงนะคะ จะได้เป็นไอเดียเผื่อใครอยากจัดสวนที่บ้านด้วยนะคะ ขอบอกว่าทางเดินลงตรงบันไดตรงนี้นะคะ มันจะมี <laughs> ต้นหลิวทองค่ะ สูงมาก อันนี้เกินสี่เมตรแล้วนะ ก็ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกต้นหลิวทองสูงได้ถึงสี่เมตร อันนี้เขาลงดินเขาน่าจะ happy ตรงนี้มาก ปลูกตั้งแต่ต้นแบบแค่แบบเมตรเดียวอ่ะ มันผ่านไปหลายปีแล้วนะคะ เขาก็โตแบบนี้เลยนะคะ ก็ดีค่ะ happy เพราะว่ามันให้ร่มเงาดีนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นโซนที่นั่งนะคะ ด้านบนตรงนี้นี่คืออตัดแต่งไปแล้วรอบหนึ่งนะ เฟื่องฟ้าเดี๋ยวต้องตัดอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มจะแทงแบบว่ายอดใหม่ออกมานะคะ โอเค เดินลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า อัปเดตนิดนึงว่าต้นไม้ที่ปลูกไปนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครได้ยินเสียงก่อสร้างไม่ต้องสงสัยนะคะ พอดีว่าตอนนี้กำลังจะมีเพื่อนบ้านนะคะ เขาสร้างบ้านกันอยู่นะคะ อาจจะมีเสียงนิดนึงแต่ไม่เป็นไร โอเคค่ะ ฝั่งนี้นะคะ มองจากมุมนี้ก็จะมีที่นั่งด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นต้น น่าจะชื่อตีนเป็ดนะ ตีนเป็ดอินโดอะไรสักอย่างเนี่ยให้ใบสีแดงสวยมากๆเลย คือมันตัดกับสีเขียว เนี่ยค่ะ เหมาะกับปลูกตรงนี้มากเลย เพราะว่าแม่เขาชอบมากสีแดงๆ แล้วก็จะรับกับต้นหนวดปลาหมึกนะคะ ตรงนี้จะเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะจำต้นลิลลี่สีแดงที่เราซื้อมาได้ไหม เราไม่ได้ถ่ายตอนปลูกนะ สรุปว่าเราเอามาลงตรงนี้ค่ะ ลงดินลงไปตั้งแต่ เอ่อวันที่เอามาปลูกเลยนะคะ แบบได้มาวันถัดมาก็เอามาลงเลย แต่ว่าวันนั้นมันน่าจะฝนตกหรือยังไงไม่รู้เอามาปลูกแล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ ก็ตอนนี้ให้น้องอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะอยู่ทนไหมนะคะ รู้สึกตอนนี้ดอกที่เขามีมาเนี่ยมันเริ่มจะเป็นเมล็ดไปละ แต่ว่าลิลลี่มันเหมือนจะเป็นอ่าพืชหัวนะ อาจจะกลับมาได้ปีหน้าลองต้องมารอลุ้นกัน แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นกระเจียว ขอบอกว่าต้นกระเจียวนะคะ ตอนนี้นะคะในส่วนของแม่คือสวยมากๆเลยค่ะ คือเขาเด่นเป็นสง่ามากๆ เวลาเดินมานะคะ เดินลงบันไดมาคือจะเห็นกระเจียวก่อนเลย ตอนนี้สีชมพูอ่อนก็มาแล้วนะคะ จะมาช้ากว่าสีชมพูเข้มนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ สีนี้เลย จะแบบว่าสีจางๆหน่อยนะคะ แต่ก็สวยเหมือนกันค่ะ ก็สีชมพูเข้มจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเทียบให้ดูนิดนึง เห็นไหม เนี่ยค่ะ ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ก็คือแบบว่าพยายามแบบไล่ระดับโทนสีนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะคะ ต้องขออภัย <laughs> ลืมชื่อตลอดเลยต้นเนี้ย เราเอาไปปลูกข้างบ่อปลาต้นหนึ่งด้วยนะคะ ไปที่ร้านต้นไม้ก็เห็นนะ แต่ต้นนี้โตช้าแล้วแบบว่า คือเขาสวยมากๆเลย เป็นพุ่มใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย มีดอกด้วยนะ นี่ค่ะ ดอกเขาก็แอบน่ารักเหมือนกันนะ ออกสีแบบสีม่วง อุ้ยสวยอะ่ะ เดี๋ยวถ้าเจอต้องไปซื้อลงสวนอังกฤษมั่งแล้ว เราชอบดอกเขามากเลย มีแบบว่าลูกกลมๆ แบบมันดูแบบแปลกๆดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเฟิร์นเงินนะคะ ที่เอามาใส่กระถางยังอยู่ดีนะคะ happy นะคะ แล้วก็กระเจียวตรงนี้นะคะ ด้านหลังอ่าล็อตใหม่ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกไปนี่ดอกไม้ที่มากับต้นตอนซื้อมาเนี่ยเขาโรยไปแล้วนะคะ และอันนี้เป็นชุดใหม่นะคะ เดี๋ยวหันมาให้ดูนิดนึงฝั่งนี้ค่ะ สวยมากๆ แล้วก็เดี๋ยวนะ เดินไปทางไหนดีเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นอะไรนะ ลืมอะไร อะไรนะ แส้หางม้าใช่ไหมคะ มีคนบอกเรา เราจำชื่อไม่รู้ชื่อเลยอะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยบอกชื่อต้นไม้ที่เราซื้อนะคะ ก็หลายต้นที่ซื้อมาคือไม่รู้ชื่อเลย เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าติดต้นไม้ฝั่งโน้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีกระเจียวนะคะ ฉากหลังไม่ต้องไปสนใจนะคะ จะเป็นแบบว่าที่เก็บพวกกระถาง พวกกระบะปูนอะไรทั้งหลาย เหมือนเป็นโซนเก็บของในตัวนะคะ นี่ค่ะ กระเจียวชุดใหม่ อันนี้ปลูกปีนี้นะคะ อัปเดตตรงนี้นิดนึง มุมนี้เราปลูกต้น ย้ายต้นหญ้าแดงเม็กซิกันแบ่งกอมาปลูกนะคะ ตอนนี้เขาก็โตขึ้นนะคะ แล้วก็มีดอกบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกอันใหม่กำลังจะออก ตรงนี้เพราะตรงนี้ได้แดดบ้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีไซ ไซปัตตะเวียค่ะ อันนี้อันนี้โตช้านะคะ และดอกน่ารัก แล้วก็นี่ค่ะบุษบาฮาวายด่างนะคะ ตอนนี้เริ่มโตแล้วนะคะ ปลูกห้าต้นนะคะ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆ ตอนนี้เขาเริ่มเชื่อมติดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งให้เขาอยู่แค่แถวๆนี้แหละ เป็นวงกลมตรงนี้นะคะ แบบว่าไม่ให้ลามเยอะนะคะ นี่ให้ดูมุมนี้อีกนิดนึงสวยมาก กระเจียวคือเด่นมากเลยหน้าฝน ทุกคนต้องควรจะปลูกนะคะ เราแนะนำ จะได้มีสวนสวยๆแบบสวนของแม่ <laughs> แล้วก็อันนี้ชาฮกเกี้ยนนะคะ ก็ปลูกให้มันมีแบบว่า structure นิดนึง คือแบบมีอะไรที่มันเป็นแบบว่า แบบดูแข็งๆทื่อๆ เพราะว่าข้างหลังมันจะฟูฟ่องไปด้วยใบหลายๆอย่างนะคะ มีอะไรที่เป็นแบบว่าดูแข็งๆ ดูเป็นฟีเจอร์นิดนึงนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะมีพลับพลึงแดงนะคะ แล้วก็ ต้นอะไรแตงโมนะคะ เอ้ยลืมชื่อ อันเนี้ยแตงโมสักอย่าง <laughs> ใบเขาสวยขึ้นเยอะเลย ตอนแรกปลูกในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่สวย แล้วก็ออกมาอยู่ข้างนอกแฮปปี้เชีย อันนี้ก็จะมีเฟิร์นเงินอีกต้นหนึ่งค่ะ ก็ฝั่งนี้ ตรงนี้มันจะมีทางเดินอ้อมไปนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไร มันจะมีต้นนี้เราไม่รู้จักชื่อใครรู้จักชื่อช่วยบอกได้นะคะ มันน่าจะเป็นไม้เลื้อยนะ เขาแบบ ดูเขาแตกกอเหมือนพร้อมเลื้อยขึ้นต้นไม้ยังไงไม่รู้ แล้วตรงนี้ก็จะมีพวกบัวดินนะคะ อันนี้ออกสีชมพูนิดนึงนะ น่าจะเพิ่งโรยไปเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกใหม่มาเรื่อยๆค่ะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นเกล็ดแก้วที่ปลูกไปใหม่นะคะ ปีนี้นะคะเขาก็เริ่มโตขึ้นนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็จะมีเอื้องไหมนานะคะ และตรงนี้จะมีต้นสีฟ้าต้นพยับหมอกนะคะ ซึ่งก็ อาจจะไม่ได้แดดเต็มที่นะคะ ก็พอถูๆไถๆไปได้แบบเผื่อมีดอกสีฟ้ามาให้ชื่นใจนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ด้านบนตรงนี้ต้นตีนเป็ด แดงนะคะ ก็ตัดข้างล่างออกหมดละ เหลือจะเป็นกลมๆนะคะ เดี๋ยวต้องตัดข้างบนออกเพราะว่าเริ่มสูงขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าต้นนี้สามารถปักชำได้นะ ติดง่ายด้วย โอเค เดินไปดูฝั่งโน้นนิดนึง ตรงนี้มีรังนกด้วยนะ เมื่อกี้เรามายืน ตรงนี้เราเหมือนได้ยินเสียงนกบินออกไปอ่ะ นี่ค่ะ มีรัง เดี๋ยวเขาน่าจะกลับมา เดี๋ยวถ้าเราเดินออกไปก่อน แล้วก็ต้นนี้เพิ่งจำได้ว่า ปลูกไปนะคะ เป็นพืชหัว ตรงนี้น่าจะเป็นต้นซ่อนกลิ่นอะเยอะมากๆเลย แต่ว่าเขายังไม่ออกดอกเลยค่ะ จะออกมามาแค่ใบก่อน แต่ว่าน่าจะใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะออกดอกช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละ ก้อนนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวอาจจะแบ่งมาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาแอบแบ่ง <laughs> ของแม่ แล้วก็กระเจียว อันนี้คือกระเจียวสวยมาก ดอกเขาหลายชั้นมากเลยค่ะ ใบก็จะกว้างๆหนาๆหน่อยนะคะ อันนี้อาจจะโดนแดดเยอะไปหน่อยใบห่อ แต่อันนี้คือแฮปปี้ตรงนี้มาก สองต้นเองนะคะ สองต้นนี้คือแบบว่าใบเขาบานใหญ่มากๆเลย คล้ายๆฮอสตาของต่างประเทศเหมือนกันเนาะ เวลาดูเนี่ย มันก็อาจจะไม่คล้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ใกล้เคียงนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากๆเลย ต้นนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าในสวนของเราเริ่มจะมีร่มแบบของแม่บ้างอาจจะไปหามาลงนะคะ ตอนนี้จะของเราส่วนมากจะมีแต่แดดนะคะ ก็ต้องค่อยๆทยอยลงดอกไม้ชอบแดดไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เกล็ดแก้วโตขึ้นเยอะเลยนะคะ ซื้อมาต้นละยี่สิบบาท อันนี้บัวดินสีเหลืองก็สวยค่ะ ด้านหลังตรงนี้ ตรงที่เป็นใบไม้ อ่า ต้นอะไรนะ ลิ้นมังกร เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาเอาใบไม้ออกนะคะ แล้วก็เก็บแต่ต้นสวยๆไว้ นี่ค่ะ มดมาต้น อ่า กล้วยไม้ดินค่ะ มดชอบมาตอมจัง สีเหลืองสวยมากเลยอ่ะ มันเป็นเหลืองอมส้มอ่ะ เนี่ยค่ะ สวยมาก โอเค ไปดูต่อฝั่งโน้นนะคะ ต้นนี้ต้นสนบอนนะคะ ของแม่จะไม่ค่อยแน่นนะคะ เพราะว่าจะอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ ของเราแน่นมากเลยที่สวนอังกฤษนะคะ มันจะ เนี่ยค่ะ มันจะเห็นความแตกต่างระหว่างปลูกที่แบบแดดจัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ปลูกที่ร่มรำไรนะคะ เพราะว่าสวนนี้มันจะกึ่งร่มกึ่งแดดค่ะ เพราะว่าข้างบนก็จะเป็นต้น น้ำเต้าญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มากๆ แล้วก็มีน้ำเต้าเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวต้องมาตัดทิ้งนะคะ เพราะว่า เอ่อ ยิ่งปล่อยไปมันก็ร่วงนะคะ กลัวตกใส่หัวแม่นะคะ นี่ แต่เขาไม่ได้ร่วงง่ายนะคะ ต้องแบบต้องตัดออกนะคะ ถึงจะ ถึงจะร่วงนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีกล้วยไม้ดินนะคะ บัวดินเพิ่งออกแล้วก็เพิ่งโรยไปค่ะ กอนี้สวยมาก ต้นกระเจียวค่ะ นี่ ออกเยอะมากๆเลย รู้สึกจะปลูกแค่สามต้นเองนะ ตอนแรกอะ แล้วเขาก็แตกหน่อออกมาใหม่ทุกปีนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูเลย ด้านหลังจะเป็นต้นบุษบาฮาวายด่างนะคะ โตขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าตั้งใจจะปลูกให้เขาคลุมดินให้หมดเลย ตอนนี้ก็คลุมได้เยอะเลยนะคะ ในกระถางยังไม่ได้ปลูกอะไรค่ะ ถอยมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีต้นเดหลีค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเทียนหยดสีขาวนะคะ เหมือนที่เราปลูกที่สวนอังกฤษ เดี๋ยวรอเขาออกดอกก่อน เพราะว่าตอนแรกมันจะมีต้นราชาวดีเนี่ย โตมากๆ แล้วก็บังแดดให้ทุกคนเลย ไม่มีใครได้ออกดอกเลยโซนนี้ แล้วก็เลยตัดต้นราชาวดีลง ตัดต้น เอ่อ เข็มปัตตะเวียลงนะคะ อุ้ยเข็มปัตตะเวีย เริ่มสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ สีแดงนะคะ ตอนแรกมันเป็นกิ่งก้านไปเรื่อยมากๆ ตอนนี้ตัดให้เป็นลอลลี่พ็อปนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มแตกออกมาเป็นวงกลมแล้วค่ะ โอเค นี่เดี๋ยวรอเทียนหยดสีขาวออกดอกก็จะสวยมากๆเลย อันนี้ราชาวดีก็ดอกสีขาวนะคะ หอม เดี๋ยวให้หันมาให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนของแม่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ต้นเนี่ยค่ะ น้ำเต้าญี่ปุ่นก็โตมากๆ ด้านข้างตรงนี้เป็นเมเปิลนะคะ ต้นใหญ่มาก เป็นต้นแรกที่ลงที่บ้านเลย ก็เห็นแม่ปลูกเมเปิลก็เลยไปซื้อเมเปิลมาปลูกตามบ้าง โอเค กลับมาฝั่งนี้นะคะ อันนี้กระเจียวน่าจะเป็นกอกอแรกที่ปลูกเลยในสวนนี้นะคะ ใหญ่มาก ปีนี้ไม่ได้ปลูกเพิ่มนะตรงนี้ ปีนี้คือ อันนี้น่าจะสองปีรวมกันนะคะ แบบตอนแรกจะปลูกโซนตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ปีถัดมาก็จะปลูกตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะดอกใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเกล็ดแก้วนะคะ เอาสีมาตัดกันเนี่ยค่ะ สีอ่อนกับสีเข้มนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เขาแฮปปี้ตรงนี้มากเลย สวยมากๆเลยค่ะ ปลูกตรงนี้ ตรงนี้ก็มีเกล็ดแก้วอีกนิดนึง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแดงชาลีนะคะ เป็นตั้งใจจะปลูกให้เป็นพืชคลุมดินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเลื้อยละ เดี๋ยวจะให้เขาแดงไปให้หมดเลย แต่ว่าเขาไม่ได้แดงจัด เพราะว่าตรงนี้มันได้ร่มอยู่นิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้ากล้องสั่นเพราะว่าเราเกาแขนไปด้วยมันยุงกัด <laughs> เดี๋ยวรีบเดินเสร็จแล้วดิรีบเข้าบ้านละ อันนี้จะเป็นคาร่าลิลลี่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นสีกันว่าจะเป็นสีอะไร ได้เห็นดอกปีนี้แน่นอน เพราะว่าใบเขาสวยขนาดนี้ละ อันนี้ของปีที่แล้วนะคะ กลับมา ต้นนี้น่าจะต้อง say goodbye น้องแล้วล่ะ เขาเขากลับมาแต่ว่าเขากลับมาไม่สุด คือลองขูดดูละตอนแรกเขามีใบออกมานิดนึงอะตรงเนี้ยแล้วก็หายไปน่าจะสู้ไม่ไหว เนี่ยค่ะ เลื่อนอย่างนี้ก็แบบว่า <laughs> เหมือนออกง่ายมาก เดี๋ยวต้องไปซื้อต้นใหม่มาลง เพราะแม่เขาชอบต้นนี้นะคะ อันนี้หูปลาช่อนค่ะ เริ่มจะมีดอกละ นี่ น่ารัก เราตัดแต่งลงไปต่ำเลยนะ ถ้ากลับไปดูวิดีโอเก่าสักเดือนหนึ่งก่อนนะเนี่ย ไม่เห็นใบเลยตอนนี้ใบเขากลับมาสวยมาก แล้วก็อันนี้ต้นนางกวักมรกตนะคะ เพิ่งเพิ่งจะปลูกไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เตือนว่าไม่ต้องรดน้ำเยอะ เราจะไม่รดน้ำเยอะนะคะ ต้นนี้ ตรงนี้ต้นหูกระจงนะคะ ตัดไปแล้วก็เริ่มจะแตกใหม่มาแล้ว เดี๋ยวต้องคอยตัดใหม่ เพราะว่าอยากจะให้เป็นทรงแคระแบบนี้นะคะ เป็นทรงแคระเนี่ยสวยกว่า ในความคิดของเรานะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีหญ้านะคะ ตอนนี้พยายาม เคลียร์หญ้าแห้วหมูออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัดหญ้านะคะ เดี๋ยวต้องรดน้ำเพราะว่าฝนไม่ค่อยตกเยอะเท่าที่ต้องการเลยค่ะ แล้วก็หน้าหูกระจงนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นเข็มแดงศรีลังกานะคะ คือทรงเขาจะไม่เหมือนเข็มเชียงใหม่อะไรเงี้ย มันจะแน่นๆกว่านิดนึงแบบนี้นะคะ โตช้ามากต้นนี้ แต่ดอกตูมมาเต็มเลยค่ะเนี่ย เยอะมาก เดี๋ยวต้องแดงแจ๋ให้แม่ดูแน่เลย เพราะแม่ชอบสีแดง นี่ค่ะ ยุงกัด เกาแขนเมื่อกี้ แล้วก็ตรงไหนอีกเอ่ย ด้านหลังจะเป็นหญ้าแดงเม็กซิกันนะคะ อันนี้จะเป็นต้นหนวดปลาหมึกแคระนะคะ อันนี้พุทธนะคะ พุทธเดี๋ยวน่าจะออกดอกอีกรอบนึง ตรงนี้บุตร เอ้ยไม่ใช่บุษบา อะไรนะ อ่า ชบาด่างแดงนะคะ ให้ดอกสีแดงค่ะ อันนี้เดี๋ยวข้างหลังยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกไปบางอันก็เริ่มกลับมาบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ตายไปเยอะมากโขอยู่ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เพิ่งจะให้นัดมาช่วยตัดพุ่มนะคะ ตัดใหม่เลย แล้วก็เดี๋ยวจะเทรนให้เขาเป็นทางเข้าสวยๆนะคะ เออ เมื่อกี้ตรงนี้ยังไม่ได้พูดถึงเนาะ มันจะมีต้น ตรงนี้จะมีเกล็ดแก้วนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกไปไม่นานมากนะคะ ก็ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะคะ สองฝั่ง แล้วก็อาจูก้าก็ยังอยู่ค่ะ ปลูกไปสัก เกือบสองอาทิตย์แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็นกระเจียว คือกระเจียวคือสวยที่สุดในสวนละ หน้าฝนเดือน เดือนกรกฎาต้องจำไว้ว่ากระเจียวคือที่สุดละของบ้านนี้ แล้วฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ บานไม่รู้โรยญี่ปุ่นนะคะ เริ่มที่จะแบบว่าโรยละ เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งออกหมดเลย แล้วให้เขาแตกใหม่หมดเลยใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็เข็มขาวแคระนะคะ ตอนนี้ดอกก็เริ่ม โรย แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดอกรอบใหม่ค่ะ เดินวนกลับมาดูฝั่งนี้นิดนึง ตรงนี้จะมีจันผานะคะ จันผาต้นใหญ่มากๆเลย แล้วก็กระดิ่งนางฟ้าข้างบนนะคะ ดอกเริ่มมาแล้วค่ะ มาเต็มเลย ไม่รู้เห็นไหมนะในกล้องหวังว่าจะไม่ย้อนแสง ดอกสีขาวเต็มเลยค่ะ ถ้ามองจากบนสนามมาจะเห็น เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ เต็มเลย น่ารักมาก ด้านหลังจะมีต้นมีสตางค์นะคะ ให้ดอกสีแดง แต่ว่าไม่เห็นเพราะว่ามันสูงมาก โอเค ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีกระเจียวอีกหนึ่งกอนะคะ แล้วก็มีสีขาวที่ปลูกปีนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ น่าจะมีเท่านี้แหละ แต่ว่าอยากจะพามาเดินดูความสวยแบบว่าความมีสีสันนะคะ ที่แม่เขาเลือกต้นไม้มาลงนะคะ ก็เขาก็จะชอบมาเดินดูทุกเย็นมาเดินดูสวนตัวเองนะคะ แบบมีความสุข ก็เลยอยากจะมาแบบว่าพาทุกคนมาเดินดูอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ว่าต้นไม้ที่ลงเป็นยังไงบ้างนะคะ เผื่อเป็นไอเดียให้หลายคนจัดสวนด้วยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยมาจัดสวนด้วยกันต่อวันนี้พักผ่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยมากๆเลยค่ะ เผื่อเป็นไอเดียจัดสวนนะคะ